อืม โอ้สุดยอด นี่ค่ะ โอ้ งาม งามจนงามว่า สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าเข้าป่ากันค่ะ ฝนตกตกค่ะกะลีโอปะ ฝนมันก็ลงเรื่อยๆจ้ะแต่ว่ามันลงบ่แห้งค่ะ เรียกว่าฝนตกลิ้นหมดมือเลยจ้ะ เราหมู่ว่านนี่ก็ลงหนักค่ะหมู่ว่านลงหนัก แต่ว่าน้ำเฮาลดแบบเมตรเป็นเมตรแล้วจ้ะ จากน้ำเคยท่วมตรงนี้ค่ะมันก็ลดลงไปแล้ว น้ำลดเป็นเมตรเมตรกว่าหมดแล้วจ้ะ นี่ค่ะ จ้ะเห็ดเฮากับตุปุติปิเลยตุปุติปิอย่างแรง นี่ ตุปุหนึ่งผุนตุปุหนึ่งจ้ะ ไม่ได้กดบ่โอ้แม่ขวัญก็ได้ แต่ว่าเห็ดมันแบบ ตุปุติปิงามมากอ่ะ ป๊อด <laughs> เพิงเกาลัด ขาซ้ำเห็ดเพิงหวานเลย อู้บ่ค่อยพอขาใหญ่ปานนี้ค่ะเพิงเกาลัดเฮาเพิงน้อยหัวสีน้ำตาลนี่จ้ะ บ่เคยพอขาใหญ่ปานนี้จักเถื่อ โพดโพ อะไรเนี่ยว้ายเกือบบ่เห็น แอบอยู่ เจอทีก็ไม่ธรรมดาจ้ะ แมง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  มันติดเหลืองแล้วมันเป็นโรคซื้อ ดอกเมื่อกี้ ดอกนี้ก็สวย แล้วมาแล้วไป โอ้ย เอามีแต่ดอกกระลัง ตรงนี้ค่ะที่น้ำท่วมอ่ะ แต่ว่ามัน มันดีแล้วน้ำเริ่มลดแล้วค่ะ ลดไปแบบเป็นเมตรกว่าๆเลย หัวขนมปังตุ๊บปุ๊เลยอู้ โอ้ยพอได้พอได้ อ๋อ ฟองสีน้ำตาลมักต่อไม้ที่ตายแล้วเลยค่ะ มองค่ะเนี่ย เนี่ยที่มันจมน้ำมันจะซ้ำๆน้ำมั้งสิ อืม นี่บ่ได้ค่ะ อืม เห็ดเผิงเฮาตุ๊บปุ๊อยู่ พี่ดอกนึง อือหือ โอ้ ได้ได้ได้ แต่ว่าอยากแก้อยู่จ้ะ สวย เหลือง พี่ดอกค่ะ โอ้ย ได้อยู่นะเนี่ย สวยๆ สองอรัง อุ้ย อืม อันนี้ก็น้ำท่วมมากจ้ะ มันจะแบบอมอมน้ำแฉะแฉะนิ่มๆจ้ะ แต่ว่าพี่ค่ะ ตุปุอันนี้ก็แก่เกินไปแล้วพุนพุนพุนห้องสองดอกพุน ยางงาม ชัดปุบุละข้องกล้องก็ได้จ้ะ นั่นเอ้ย ตากฝน มาแล้วเยอะแล้วค่ะตะกร้าเรา เดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเต็ม ไปะ ยังไงล่ะลูก โอ้ตุปุอยู่พุ่นค่ะ พุ่นตุปุนึงมาค่ะ พุ่นพุ่น สุดยอดอะปะ สุดยอด โอ้ยสวยจน พุ่นดอกนึง โอ้ ดอกนี้ทั้งงามค่ะ งามมากงามมาก สุด มีดสิบาทดังลูก ดังมาไก่นั่นแหละ มาซีมเห็ดคนเอาไว้ เร็วเร็ว น้ำยังไหลอยู่ค่ะแถวนี้ อืมอุ้ย อืม สวยงาม ตุ๊ปุ๊ โอ้ งาม งามจนงามว่า <laughs> หมาแขวนตื่น โอ้เห็นว่าก็ได้ กำลังกำลังสิว่าอยู่ว่าบ่ตื่นปีนี้โอ้นะแต่หัวหนึ่ง ไม่ใช่จริงโอ้ย ห้วย พี่ก็หัวหนึ่งบุ้ย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย กำลังมาอีกค่ะ เห็ดเท่าไหม หัวตุ๊ปุ๊ติ๊บเป๊ะอยู่ โอ้ย ติดเหลืองขอบๆน้อยๆจ้ะ น้อยจังได <laughs> มีแต่ดอกละอ่อนละอ่อนแหม จุ่มละสี่ละห้า จุ่มละสิบละแสนโอ้โผดโพรบักโมบักเตะ เต็มเต็ม กำลังขึ้นมาไหมคะตุปุติปิอยู่พุ่น โอ้ อืม อ๋อมีแต่งามๆไหม ป้านี่มีแต่งามๆจ้ะป้านี่ แบบสวยขาก็งามอ่ะ โอ้ตุปุติปิกำลังขึ้นมายัง เกือบบ่เห็นเธอไหม ต้องส่องดีๆจ้ะดอกมันหัวก็ขึ้น ดอนนี้ได้เป็นซิปหรอแต่ว่ามัน แบบเห็นเรื่อยๆไหมมันน้อยจ้ะเห็นแต่หัวเนาะ โอ้ยงามจน งามจนงามวาพัน นี่ ขาก็งามจ้ะ ดอกก็อ่อน รุ่นนี้ปัดบ่ออกค่ะ เปียก ปวดโพร อืมเบิ่งแหน่ มีแต่ละอ่อน แมงมุม น่าจะเป็นดอกพี่เขาจ้ะ เฮ้ยพี่ใหญ่ยังงามขนาดนี้มึงดู ขาวๆอยู่เลยใหญ่มาก เลิศ อืม แอบแก่ อืม โอ้สุดยอด ค่ะแต่ละดวน อืม มันติดเหลืองมันเป็นโรคค่ะที่ตัดออกเยอะๆบ่กะมีดเปิ้นไปที ยุ่งกับมา ลิโอยาอ่อนอัวลิโอซิมเห็ดคายว่านจ้ะ โอ้ย ขึ้นมากะแชะกะชุ่มค่ะ นิ่ม ก็สรุปเห็ดน้ำท่วมค่ะอันนี้บ่รู้ผู้ใดมาเฮ็ดไว้ค่ะ ดอกน้อยๆก็มา แงะทิ่มขึ้นมาค่ะ น้ำลดแล้วค่ะแต่ว่าเห็ดเฮาขึ้นมากะ ชุ่มน้ำโพดแม่เนา โพดโพอยู่ค่ะมีแต่อ่อนๆจ้ะ อือ โอ้ หรืออะไรอลังอยู่นะเนี่ย เอาย่างไก่ไปบ่เห็น อืม อย่างงาม โอ้ยเหลือง หัวหัวตุปุติปิอยู่นี่ค่ะ อืม อย่างงาม อุ้ย ดอกนึง แม่งค่ะ อาจจะมองบ่มอาจจะมองบ่เห็นจากทั้งกล่องค่ะ แต่ว่ามันแม่งมันแม่ง เป็นรูๆเลย อันเนี้ยเห็นไหมแมง ได้ไหมอู้ได้ แน่นอยู่จ้ะ แน่นติ๊กอยู่ โอ้โห ได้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  แต่ว่าขามันนิ่มนะคะ ขามันนิ่มมันบ่เสียบเพราะว่าตัดออกค่ะ ติดล่ามาอีก นี่ก็สวย กำลังยางออกค่ะ อยากแม่งแม่งเห็นไหม ป๊าดมึงดอกนี่ค่ะ เห็นมีดอกลูกมันอีก ใหญ่มากอ่ะ โอ้ อวบ อวบสุดๆ นี่อีกดอกนึง โอ้น้อยๆก็แอบแก่จ้ะ โอ้ ป๊าด ขา ปักใหญ่อลังมากจ้ะ เหลืองแม่งโอ้ย ค่ะตุปุติเป๊ะอยู่บนค่ะ ตุปุติปิยังวะ มันจะพูดพูดนะ โอ้งามจนว่า ขาวจั๊วะ อยากแม่งค่ะ ฝนกระห้ำหัวค่ะ ล้นล้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน